คนเราเวลาจะกินอาหารเนี่ยเราก็มักจะกินของที่เราชอบเช่นเดียวกับเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราก็มักจะทำนะสิ่งที่เราชอบนะ แต่ก็ต้องระวังนะไอ้สิ่งที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เรากินหรือการกระทำนะที่เราทำเป็นประจำก็ดีเนี่ย ทำมากๆทำบ่อยๆอาจจะเกิดโทษได้นะอย่างเช่นความเจ็บป่วยของผู้คนเวลานี้เนี่ยโรคหลายโรคเนี่ยก็เกิดจากการที่กินของที่ชอบนะ เช่นชอบกินหวาน นะชอบกินเค็ม นะชอบกินของทอด นะ ชอบกินเนื้อ แล้วเกิดอะไรตามมานะ ก็เป็นเบาหวานเป็นโรคหัวใจ นะไตวาย บางทีก็เป็นพยาธิใบไม้ในตับเพราะชอบกินปลาดิบ ความเจ็บป่วยของผู้คนเวลานี้เนี่ย จำนวนมากเลยไม่ใช่เพราะ กินของที่ไม่ชอบนะ ส่วนใหญ่เพราะกินของที่ชอบ เพราะพอเราชอบแล้วเนี่ยเราก็กินเยอะกินมากกินบ่อยๆแม้มันจะเป็นของที่มีประโยชน์แต่พอกินเยอะกินมากกินบ่อยๆนะมันก็เกิดโทษ และสมัยเนี่ยของที่เราชอบเนี่ยนะมันหาง่าย นะบางคนชอบกินพิซซ่าบางคนชอบกิน แฮมเบอร์เกอร์บางคนชอบกิน ขาไก่เนี่ย พวกนี้เดี๋ยวนี้หาง่ายมากเลยราคาถูกเข้าถึงง่าย ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยของชอบอาจจะมีนะแต่ว่ามันราคาแพง นะแล้วก็หาไม่ได้ง่ายๆมันเป็นฤดูกาล แต่เดี๋ยวนี้กินได้ทั้งวันกินได้ตลอดปี ราคาก็ถูก นะก็เลยนะป่วยสารพัดโรค อันนี้รวมถึงการ นั่งนั่งนอนนอนด้วยคนส่วนใหญ่ก็ชอบนะ ชอบการนั่งนั่งนอนนอนไม่ชอบเดิน เดี๋ยวนี้จะไปไหนนะก็นั่งรถขึ้นลิฟต์ นะไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะไม่ต้องเดินไปปากซอย จะไปร้านอาหารเดี๋ยวนี้บางทีก็ขี้เกียจละไปสั่ง Delivery มานะจะได้นั่งนะไม่ต้องขยับ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ ก็โรคหัวใจ นะโรคเบาหวานเหมือนกัน อันนี้ก็เพราะ ชอบทำนะ หรือชอบอยู่ในอิริยาบถนะที่มันสบาย จะให้วิ่งจะออกกำลังกายไม่เอา ไม่ชอบ เมื่อไม่ชอบก็ไม่ทำ เมื่อไม่ทำแล้วเป็นไงก็ป่วย อันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของที่ไม่ดีนะ เช่นเหล้าเช่นบุหรี่นะ ซึ่ง มันมีโทษอยู่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเสพมากเสพน้อยก็เป็นโทษ แต่ของหลายอย่างเช่นอาหารเนี่ยนะถ้าเสพพอดี มันก็ไม่เป็นโทษแต่พอกินมากๆเนี่ยกินบ่อยๆกินทุกวันเพราะชอบเนี่ย นะก็เลยเกิดโทษการนั่งนั่งนอนนอนเนี่ยถ้าทำเป็นครั้งคราวนะ มันก็ไม่เป็นอะไรผ่อนคลายแต่พอทำบ่อยๆนะทำทุกวันวันหนึ่งเอาแต่นั่งแช่นะ อยู่บนโต๊ะ ดูโทรทัศน์ นะหรือว่า จ้องโทรศัพท์เนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้ทำงานก็ไม่ต้องขยื่นขยับแล้ว ก็เลยนะ สุขภาพย่ำแย่กัน มากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ลงสำนักงานหลายแห่งเขาจะ ทำโต๊ะให้มันสูงเพื่อให้คนเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยยืนทำ นะยืนทำมันดีต่อสุขภาพนะเพราะว่าท่านนั่งไปนานๆเนี่ย ความเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ง่าย นอกจากการนั่งหรือนอนๆนะ หลายคนก็ชอบนะ ชอบอะไรนะชอบ อยู่กับโทรศัพท์นะก้มหน้าจิ้มกับโทรศัพท์ แล้วก็ เลื่อนจอดู Facebook ดู ข้อมูลข่าวสารดูคลิป นะที่มันมาทาง โทรศัพท์นะหรือโทรทัศน์ แต่ก่อนจะไปดูหนังนะก็ต้องเดินนะไปโรงหนัง แต่เดี๋ยวนี้ดูหนังนี่มันสบายแล้วดูทางโทรทัศน์ แต่โทรทัศน์ก็ยังไม่สบายเท่าไหร่นะเพราะโทรทัศน์เนี่ยมันอยู่ที่บ้านไม่ใช่ว่าจะดูได้ตลอดเวลา เดี๋ยวนี้เราดู หนังทางโทรศัพท์และโทรศัพท์นี่มันเราพกติดตัวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็ดู วันหนึ่งนี่ก็หลายชั่วโมงไม่ใช่แค่หนังนะ ดูคลิปวิดีโอดูอะไรต่ออะไร ชอบไง พอชอบแล้วก็เลยทำบ่อยๆพอทำบ่อยๆก็ติด แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่เป็นอันทำงานไม่ได้พักผ่อนนอนหลับเพียงพอ ไม่มีเวลาหรือไม่มีความสนใจที่จะคุยกับลูกนะคุยกับคนรัก เป็นปัญหาใหญ่นะ ของคนสมัยเนี่ยมาปรึกษาอาตมาว่าทำยังไงดี นะสามีเนี่ยเอาแต่ ติดโทรศัพท์นะหมายถึงติดโซเชียลมีเดียนะดูแต่โทรศัพท์จ้องแต่โทรศัพท์นี่นั่นแหละ ลูกนะก็เอาแต่นะ เล่นเกมออนไลน์ ไม่เป็นอันเรียนหนังสือนอนก็ดึก บางทีผู้หญิงก็เป็นนะ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงทั้งที่ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเพิ่งเข้ามาในชีวิตของเราเมื่อ 5-6 ปีมานี้เองนะ Facebook เนี่ยก็เริ่มเป็นที่แพร่หลายก็ประมาณปี 53 ถึงปัจจุบันก็ 7 ปี แต่ทีนี้ติดกันงอนแงมนะ กันทั้งประเทศกันทั้งโลก แล้วครอบครัวก็กุ้มใจกันนะเพราะว่าคน สมาชิกในครอบครัวติดกันจนกระทั่งไม่สนใจพูดคุยกันไม่เป็นอันทำงานความรับผิดชอบไม่มี ใช้เวลาอยู่กับ โทรทัศน์หรือว่า โซเชียลมีเดียหรือ โลกไซเบอร์สเปซนี่ก็วันละ7 ชั่วโมง แล้วจะเวลาที่ไหนไปทำงานเอาเวลาที่ไหนไปเรียนหนังสือเอาเวลาที่ไหนไปพักผ่อนเอาเวลาที่ไหนมาพูดคุยกัน นะ พอไม่มีก็หงุดหงิดนะ อันนี้ก็เป็นโทษนะของ สิ่งที่เราชอบ และสมัยนี้สิ่งที่เราชอบเนี่ยหรือสิ่งที่เขามา ชักชวนให้เราชอบ มันมีมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่แค่อาหารนะ อาจจะเป็นสถานที่อาจจะเป็นแอปอาจจะเป็น โปรแกรมอาจจะเป็นประสบการณ์ต่างๆ เดี๋ยวนี้แอปแต่ละแอปนี่เขาก็พยายามดีไซน์เพื่อเราติดมันมากที่สุด CEO นะของ Netflix นะ Netflix เนี่ย ไม่ใช่เป็นแอปนะมันเป็นบริการจัดหาหนัง ให้เราชมเนี่ย24 ชั่วโมงเลือกได้ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดมีเป็นแสนมีเป็นล้านเรื่องแล้วก็มัง ดูเมื่อไหร่ก็ได้ ราคาก็ไม่แพงนะ ไม่กี่ร้อยบาทต่อเดือน CEO ของ Netflix นี่ก็บอกว่าคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของเขาเนี่ยคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของเขาเนี่ย ไม่ใช่ Amazon ไม่ใช่ HBO นะ แต่คือเวลานอนของเรา <laughs> คือถ้าเรานอนเมื่อไหร่ นะเราก็ดู Netflix ไม่ได้ งั้นเขาจะพยายามแย่งชิงเวลานอนของเราให้มันเหลือน้อยที่สุดคือพยายามให้เราตื่นมากที่สุดเพราะถ้าเราตื่นเนี่ย โอกาสที่เราจะไปดูช่องของเขาเนี่ยก็จะมีมาก เขาไม่กลัวเลยนะ HBO เขาไม่กลัว Amazon นะซึ่งก็ทำรายการหนังเหมือนกัน นะเขากลัวว่าเราจะหลับนะ ดังนั้นเขาต้องพยายามทำให้เราเนี่ย หลับให้น้อยที่สุดนะตื่นมาดูเขาให้ได้มากที่สุด เพราะถ้าเราดูเขานานๆเขาก็ได้เงิน เช่นเดียวกับ Facebook นะต้องพยายามดีไซน์เพื่อล่อเพื่อหลอกให้เราอยู่กับเขานานๆมีการกดไลค์มีการกดแชร์มีการเปิดโอกาสให้เซลฟี่ นะมี news feed ที่มันถูกใจเรา เพราะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเปิดดูสัก5 นาทีก็พอแล้วเนี่ยเดี๋ยวส่งข้อมูลทำ Messenger เนี่ย สุดท้ายไปไม่รอดนะ ติดกับดักอีก15 นาที20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง อันนี้แหละนะเขาพยายามสรรหาสิ่งต่างๆที่ปรนเปรอที่ทำให้เราถูกใจ ที่ถูกใจเราและทำให้เราชอบนะแล้วพอเราชอบแล้วเนี่ยนะ เราก็ลืมเนื้อลืมตัว สิ่งที่ทำ เมื่อทำไปมากๆทำไปเยอะๆมันก็เกิดผลเสีย งั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยนะไม่ใช่สิ่งที่เราไม่ชอบนะ แต่คือสิ่งที่เราชอบ มันเป็นภัยที่น่ากลัวมากเพราะว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยตั้งคำถามไม่ค่อยระมัดระวัง แล้วมันก็ยิ่งถ้ามันถูกใจเรายิ่งเสพมากๆนะ คนมักจะคิดว่าสิ่งที่ไม่ชอบนี่แหละคือสิ่งที่ต้องระวังนะต้องห่างไกล นะแต่สิ่งที่ชอบต่างหากนะที่มันสามารถทำให้เราเนี่ย นะย่ำแย่ได้สุขภาพย่ำแย่ชีวิตย่ำแย่ความสัมพันธ์ย่ำแย่นะ เมื่อเช้านี้ก็พูดไปแล้วนะว่าภัยที่น่ากลัวเนี่ยมันไม่ใช่ภัยนอกตัวนะแต่มันภัยที่อยู่ในใจ นะซึ่งคนมักจะมองข้าม ไอ้ภัยที่น่ากลัวอย่างนั้นคือภัยในสิ่งที่เราชอบ นะซึ่งเราก็มักจะมองข้ามเหมือนกัน นะ ฉะนั้นต้องมีสตินะเพราะว่าถ้ามีสติเนี่ย อะไรที่เราชอบเนี่ยนะมันก็จะดึงดูดเราเข้าไปหามัน เสพมัน ใช้เวลาอยู่กับมัน นะ จนหมดเนื้อหมดตัวหรือลืมตัว แล้วสุขแล้วความ แล้วปัญหา นะ หรือว่าความเดือดร้อนก็จะตามมานะเช่นสุขภาพย่ำแย่ความสัมพันธ์เสื่อมโทรม นะ รวมทั้ง ชีวิตจิตใจก็ไม่เป็นอะไร นะมีบางคนนะเขาบอก นิพพานก็อยากเข้านิพพานก็อยากถึงนะนิพพานก็อยากได้นะ แต่ทำไงดีนะติดหนังเกาหลีซีรีส์เหลือเกินนะ ติดมากเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดูได้ทั้งวันนะ ไม่ใช่ดูที ละชั่วโมงทีละชั่วโมง อาทิตย์ละครั้งเนี่ย อะไรที่มุ่งหวังที่ปรารถนานะมันเป็นอันพับไปเลยนะไปไม่ถึงนะเพราะว่า ไอ้เรื่องติดเสร็จเรื่องเล็กๆนี่แหละคือเรื่องที่เราชอบ แต่ที่จริงมันไม่เล็กแล้วนะพอชอบแล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ นะคนเดี๋ยวนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้ เล่น Facebook นะ พอถูกยึดโทรศัพท์หรือพอสัญญาณไม่มีนะ หงุดหงิดงุนง่าน ถ้ามีโทรศัพท์อยู่ข้างตัวเนี่ยขาดความมั่นใจ ก็ของชอบทั้งนั้นแหละนะไม่ใช่ของที่ไม่ชอบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีสติสำคัญมากนะในยุคปัจจุบัน ให้รู้เท่าทันนะ ว่าอะไรที่เราชอบเนี่ย หนึ่งมันดีจริงไหม และสองถึงแม้มันดีเนี่ย นะก็ต้องรู้จักเสพพอประมาณ นะ พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยต้องรู้จักประมาณในการบริโภคนะ ของดี แต่ถ้าเสพมากนะ มันก็เกิดโทษนะ อาหารแม้จะมีประโยชน์นะ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้จักการ กินไม่รู้จักประมาณนะมันก็เป็นอันตรายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามัวแต่ระแวดระวังสิ่งที่ไม่ชอบนะ ไอ้สิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นปัญหา ให้สิ่งที่ชอบต่างหากนะที่จะสร้างปัญหากับเรา นะแล้วก็เตรียมรับพรอิจิตังปฏิตังตุมหังก็อิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสาเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสาพีติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราไปสาพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด